ข่าวความคืบหน้าทางฝากฝั่งของเงินส่วนต่างประกันรายได้ผู้ปลูกข้าวดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนออกมาประชาสัมพันธ์ผ่านเพจ Facebook ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีข้อความว่าผมฝากถึงพี่น้องเกษตรกรทุกท่านเงินส่วนต่างประกันรายได้ข้าวงวดถัดไปโอนให้9ธันวาคมนี้ ส่วนเงินช่วยข้าวไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 20 ไร่นั้นแบ่งเป็น 2 งวด งวดแรก 500 โอนจ่าย 3-5 ธันวาคมนี้ครับนี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าในด้านของเงินประกันรายได้ผู้ปลูกข้าวที่เกษตรกรหลายคนยังไม่ได้รับซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนได้ออกมาประกาศประชาสัมพันธ์ผ่านทางเพจ Facebook ว่าจะมีการโอนเงินประกันรายได้ข้าวงวดถัดไปโอนให้วันที่ 9 ธันวาคมในวันพุธหน้าครับส่วนเงินไร่ละ 500 หรือที่ทางเพจ Facebook ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนได้แจ้งว่าไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 20 ไร่จะแบ่งเป็น 2 งวด งวดแรก 500 โอนจ่าย 3-5 ธันวาคมนี้ซึ่งวันที่การโอนก็อยู่ในช่วงเดียวกันกับทางสถานีข่าวกระทรวงการคลังที่ออกมาประชาสัมพันธ์ข้อมูลของธนาคารธกส.ว่าเริ่มมีการโอนเงินตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 63 โดยมีการโอนไป 400,000 ครัวเรือนในวันที่ 1 ธันวาคมและจะมีการทยอยโอนต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 5 ธันวาคมจนครบ 4,560,000 ครัวเรือนชาวนาที่ขึ้นทะเบียนไว้ในปี 63/64 แน่นอนครับนี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าที่นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันครับหวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้รับการช่วยเหลืออย่างครบถ้วนโดยเร็วทั้ง 4,560,000 ครัวเรือนหากมีข่าวสารความคืบหน้าสาระน่ารู้อัปเดตผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเพื่อที่จะได้ทันข่าวติดตามความเคลื่อนไหวได้ทันท่วงทีครับฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับขอขอบพระคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ